แน่ใจจริงหรือที่บอกว่ารัก รักคนเคยจะเจอแต่สิ่งร้าย
เพลงเร็วก็ก็ก็ต้องใช้แบบว่าข้างในเยอะๆค่ะเหมือนแบบเราต้อง inner ออกมาเยอะๆ
ไหมยาวนิดนึงได้ลูก
อย่ามาเร่งเราสรุปว่ารักฉันยังไม่ต้องการอย่าด่วนรีบร้อนขอ just fun tonight อย่าด่วนเรียกร้องอย่าผูกมัดตอนนี้ อย่ามาเร่งเราสรุปว่ารัก
เน้น
ฉันยังไม่ต้องการอย่าโกรธได้ไหม
เด้งเด้ง
ขอชิวๆกับเธอไปก่อนได้ไหมเมื่อไรแน่ใจแล้ว แล้วเราค่อยรักกัน
ครูแหม่มบอกว่าให้ให้ไปหามาว่าเราจะจะอยากอยากจะร้องแบบไหนแบบแข็งแรงเป็นผู้หญิงแข็งแรงหรือว่าจะเป็นแบบ เอ่อก็ลองเหมือนแบบไปปรับวิธีอะไรเงี้ยไปลองหามาแต่ว่าให้ให้ให้ร้องแบบว่าให้คีบไว้ ว่าแบบต้องตรงนี้นะอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้โน้ตมันหล่นหนูก็คิดเองอะค่ะหนูก็คุยกับครูแหม่มว่าเพลงเร็วเหมือนเป็นผู้หญิงมั่นใจ
Three four
อย่ามาเร่งเราสรุปว่ารัก รักยังไม่ต้องการจะด่วนรีบร้อนขอจะฟัง tonight
ขอ just fun ขอ just fun เอาไงเนี่ย
ขอจะฟัง
ขอ just fun just fun
จัดฟัน
just fun
จัดฟัน
just just fun
จัดฟัน
โอ้
จัดฟัน หนู
just just ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้กวาง
ไม่ได้ หนูก็ทำได้ค่ะ อย่ามาเร่งเราสรุปว่ารักฉันยังไม่ต้องการอย่าโกรธได้ไหม
รวมไว้
ขอชิวๆกับเธอไปก่อนได้ไหมเมื่อไรแน่ใจแล้ว แล้วเราค่อยรักกัน แล้วฉันจะช่วยอะไรจะช่วยยังไงหรือเธอ
ตอนเพลงเร็วหนูก็พยายามอัดแรงตัวเอง มากที่สุดพอไปถึงเพลงช้าแล้ว มันมันแสบคอมันไม่ตะเบงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะแต่ว่าหนูอยากอยากเรียนเยอะกว่านี้แต่แต่แบบเจ็บคอแสบคอค่ะ
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทรผิดเบอร์ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโท ผิดเบอร์
ทำไมยังกักกักร้องมาเต็มเต็มสิลองดู
อืมมันออกไม่ไหวค่ะแสบคอ
อืม
มันแสบคอค่ะ
เจ็บคอ อืม
ตั้งแต่เมื่อวานละค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานเพราะอะไรอ่ะ
มัน
นอนน้อย
เหมือนแบบ
เจ็บเจ็บ
แล้วหนูอากาศแห้งค่ะแล้วหนูนอนอาปากนิดนึงค่ะมันก็เลยแสบคอค่ะ
แล้วกลัวน้ำเกลือไหม
กลัวแล้วค่ะฉีดจมูกด้วยค่ะล้างแล้วค่ะ
อืม
เพลงช้าก็ เหมือนคำผ่านค่ะต้องต้อง ต้องมีคำผ่านเพราะว่าถ้าร้องร้องแบบ เต็มหมดมันจะดูใหญ่หมดแล้วเราจะเหนื่อยอะค่ะมันเหมือนแบบร้องเหมือนคนท่องท่องท่องอะไรที่มันเท่ากันแล้วมันไม่มีแบบ ขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเจอกับเขา ก็โทรหาเขาเลยดี
กว่าไหมอย่าเอารวบข้างหลังแทนค่ะ
อยากเจอกับเขา ก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม
อย่าไหมต้องสั้นนะคะ
ก็อยากเจอกับเขา ก็โทรหาเขาเลยดี
กว่าไหมอย่าเอาตั้งใหม่ไหมอย่าเอาตั้งท่อนใหม่ที่แข็งแรงเหมือนเดิม
มันเด้ง
ต้องสั้นใช่แล้วก็เด้ง
ก็ยากค่ะหนูยังไม่ได้หนักใจขนาดนั้นเพราะหนูซ้อมไม่ค่อยได้หนูก็จะ เน้นเอาเท่าที่ทำได้ก่อนนะคะ
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 no
จังหวะดีๆกวาง
บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทรผิดเบอร์ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่โอ้แปลกจริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
จัง
โอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
ถ้าเป็นภาษาไทยล่ะ
จังจัง
จังมาสิ
จัง
เธอ เธออีกแล้วภาษาไทยพูดก่อน
เธอเธออีกแล้วที่มารบมากวนหัวใจ หัวใจ
หัวใจจะไปไหนเจอใครมากมาย
เพลงเร็วอู้ของปัมมี่ก็เรื่องคำชัดเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าวันรถร้องเพลงของปัมมี่แล้วองค์ปัมมี่จะลงตลอดเลยค่ะ
เรื่องอื่น ไม่ค่อยสนไม่อยากรู้
สอน
สนสน
แล้วอื่นไม่สน ไม่ค่อยสน
ไม่ค่อยสน
เพราะอ๋อมันจะไปอย่างนี้นะสนดึงมาที่ฟันล่างสน
สน สน
ตอนนี้คือมันหายแล้วไหมคะเวลาร้องเพลงธรรมดาเพลงอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นแต่ว่าพอร้องเพลงปั๊บปั๊บจะกลับมาทันทีเพราะเราติดมากๆเลยค่ะ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่โอ้แปลกจริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
จองไม่เอา
จัง
จังจัง
จังคิดถึงเธอจัง
ตอนนี้ทำให้มันคมๆให้ชัดๆก่อนเดี๋ยวจะอนุญาตให้มีมานิดหน่อยเท่านั้นตอนนี้ขอแก้ก่อนถ้าไม่แก้วันนี้นะก็จะแก้ไม่ได้เลยถูกปะก็จะติดไปเรื่อยๆเอาใหม่ต้นยังมีเยอะเลยท่อนเนี้ยทอทหารมันเยอะมาก
ค่ะ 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 อืม
ทำไมมันมองหาแต่เธอ ที่ไหนอ่ะ พบเธอมีแต่เธออ้ออมาเอา
ค่ะ
เธอเธออีกแล้วเนี่ยนะ
ค่ะฉันเป็นอะไรไหม
อ่ะปั้นอ่ะปั้นฉันเป็นดึงลงมา
ฉันเป็น
อ่าอ้ออ้อแบบละเออเออใช้ตรงนี้บ้าง
โอ้โอ้โอ้โอ
เรามีอวัยวะตรงนี้ด้วยไม่ใช่มีแต่ข้างบนตรงนี้เออเออมันจะ
้ โอ้โอ
มันจะคำมันจะโปร่งขึ้นเยอะเลย
้
เธอ ปล่อยสิ
เธอเธออีกแล้ว
ใช้ก็บ้างเป็นเพื่อนกัน
ที่มารบมากวนหัวใจ
เปิดไว้
จะไปไหนจะใครมากมายทำไมมันมองหาแต่เธอ
เล่าเรื่อง
กังวลเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ค่อยถนัดเต้นเท่าไหร่บางคนเต้นสวยๆไม่เป็นด้วย
มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที เปลี่ยนเป็นตัวเราก็ได้นะ
ค่ะ
แต่คำต้องชัดคำภาษาไทยมาอีกทีนะลองจับดูนะครับ
ค่ะ ค่ะมองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนดี ผู้ชายขี้อายเฝ้าสงสัยอยากรู้ใจจริงเออ ว่าเธอ คิดยังไง หากรักทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้
ก็อาจจะมีบางโน้ตที่มันยังไม่ตรงกับ original ค่ะ
หากรัก
ทักทาย
ทักทายก่อนนะคะ
ได้ไหมทักทายก่อน
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้หรือดีเอาสักอัน
ได้ไหมได้
ได้ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ต้องปากเป็นไง
ได้
ได้ได้ไหม
ได้ ได้ไหม
อย่าไปได้ไหมด้วยตอนนี้เราร้องก็คือเรารู้คนเดียวว่าเป็นได้แต่ว่าคำที่ออกมามันได้ไหมไม่ใช่แต่ข้างในเรารู้แต่ว่าคนฟังไม่รู้ว่าเป็นคำว่าได้ต้องให้เขาเห็นว่าเป็นคำว่าได้
ได้ไหม
อ่าอยากรู้
อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หาก
รัก ทักทักทักหากรักทัก
กดลงมากดกดจดค่ะจดแล้ว ทักมันก็ทักมันจะขึ้นข้างบนก็กดลงมา
ทักทายก่อนได้ไหม
ทักทายก่อนทักทายมันมันวะ
ทักทายก่อนทักทายก่อนได้ไหม
ทักทายก่อนสวะ
ทักทายก่อน
ก่อน
ก่อน ทักทายก่อนก่อนทักทายก่อน
ทักทายก่อน
ทักทักทายก่อนได้ไหม
อย่าแฟดอย่าแฟดตุ ทักทายก่อนก่อนสูง
ทักทายก่อน
นี่อันนี้ต้องสูง นะคะ
นี่
แล้วก็ลองดูอยากรู้ใจเธอว่าเธอที่ไหนมาทักทายก่อนได้ไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้ถึงไหมลองสิเปลี่ยน
แบบนี้
ไหวไหมล่ะ
ได้ค่ะ
อันที่สองนะพรีฮุก
แบบนี้
อยากรู้ใจจริงเออ
ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
ได้ไหมอย่าอย่าทำฉัน
ได้ค่ะ ฉันเขินแบบนี้
two three four
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่
ชูวับชูวับ
ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้
one อ๋อ
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่
ไอ้โดนไอ้บ้า
ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอม
และสำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจากเหตุภัยพิบัติที่ประเทศญี่ปุ่นเรายังเปิดรับบริจาคอยู่ครับ ซึ่งคุณสามารถส่งกำลังใจและความช่วยเหลือเข้ามาได้ ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ